จันหัวเขียวและปืนน้ำรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสลาละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ วังต่อก้อนทัพพมาทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้หมื่นสิ่ง ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ่งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ดามเพราะพึ่งลอมเมื่อวานซืนก็คงสีพิให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจจัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
บางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้า เพื่อน้องเมีย กูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆโอ้ยว่าคือพงศิษย์แท้
เสียงปรบมือดังๆให้กับป๋าหมี before อีกสักครั้งครับ ในช่วงนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศิลปินที่ท่านรอคอยนะครับเหมือนน้ำ
แข็งเบิดแล้วครับ แข็งเบิด
<laughs> อะไรแข็งพี่
มือ
มือแข็ง นึกว่าไอ้นั่น
อะไร
<laughs> มือนั่นแหละ อ่ะครับผมในช่วงนี้นะครับจัดเปลี่ยนแนวหน่อยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับพิเศษสำหรับสาวลำดวนแห่งวังสะพุงของเราอ่ะ หอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวล เหมือนได้กลับคืนถิ่นในถึกใจหลายลำดวนหัวใจอายจะลอยจะหลุดออกไปหาเพียงยังผ่านจะงามตาพอได้บ่แนมอายสักคนได้บ่อายเป็นบ่าวอีสานที่ไปทำงานที่เคยพระจากถิ่นอยู่กรุงเทพมาโดนจนถึงผู้สาวเมืองกรุงเขามางทิมพอเอาใจมาหลีกลีจนมาเจอแม่ยุพินผู้สาวแก้มแดงเจ้าคือสังมางำแท้ สุขใจเหลือเกินเมื่ออายได้แนมมองเจ้าจากตรงนี้อยากให้เจ้าลองเปิดใจให้อายคอยพิจารณาและน้องคนงามที่คงขับอายนั้นมันบ่ถึงสีบ่ห้ามนางถ้าบอกกับอายแล้วมันบ่ถึงตาโอ้ยจะแม่นลงนางแม่นลำดวนเอ้ยฮิตน้ำน้องนานอนบ่ลำเลยไม่ซ้ำเฉยป่านคนบ่เคยคนบ่เคยหากันหอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวลเหมือนได้กลับขึ้นถิ่นไอ้ถึงใจลายลำดวนหัวใจอาจจะลอยจะหลุดออกไปฮะเพียงยังพันจะงามตาพอได้บ่ได้บายสักคนอ่ะหอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวลเหมือนได้กลับขึ้นถิ่นไอ้ถึงใจลายลำดวนหัวใจอาจจะลอยจะหลุดออกไปฮะเพียงยังพันจะงามตาพอได้บ่ได้บายสักคนได้บ่ลาเอ้ยจ้ะ อายบอกเคยเฮ็ดหายเหตุน่ายอมรับว่าบอกเคยบอกเคยหาปูหาปลายอมรับงานกาก็บอกเคยอันแม่นได้ใจน้องนางซ้ำเจออยากเย็นปันใดไอ้ก็บอกยานเลยมีใจที่หักเทผมจะเกิดอย่าเป็นลูกเคยเขาไม่เจ้าจังเลย เอ้า สะเฮ้
โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยหาใคร ยานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหาจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายหัวเหมือน
อายอีกรอบย่อ
โอ้พ่อสามเชย น้องยังบ่เคยหาใคร ยานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหาจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตา แม่ยายห่วมเฮือน
หอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวลเหมือนได้กลับคืนถิ่นไอ้ถือใจลายลำดวนหัวใจไอ้จะลอยจะหลุดออกไปฮะเพียงยังพันอย่างงามตาพอได้บอแนมบายสักคนอ่ะหอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวลเหมือนได้กลับคืนถิ่นไอ้ถือใจลายลำดวนหัวใจไอ้จะลอยจะหลุดออกไปฮะเพียงยังพันอย่างงามตาพอได้บอแนมบายสักคนได้บอลา
โยกไหวโยกไหว คลายหนาวกันสักนิดในช่วงนี้นะคะ เฮ้เฮ้ เจอ ไหนมีใครอกหักมาเที่ยวส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว ขอให้เจอรักแท้ในค่ำคืนนี้นะคะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแววตาที่เธอมองมา ก็หูว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วล่ะ มันคงสิถึงเวลา แม้ในใจอยากดึงเธอไว้อยู่ตรงนี้ก็หูดีว่าคงเป็นไปบ่ได้แล้วล่ะเชื่อคงบ่หวนคืนมา คำนางเจ้าสร้างมาทำนลงได้เจ้าส่งมาลืมไหลคำที่เคยว่าไว้ทางน้องสร้างบ่จำ
สั่งบ่จา
ใจน้องสร้างบ่จำโอ้ไปได้นางเจ้าทิมสัญญาที่เคยไว้ว่าสิโดนปานใดคำว่านางหักอายคำนี้สิบ่จาง
ใจน้องสั่งบ่จา บ่จา
ใจน้องสิบ่จาง
ใจน้องสิบ่จา
ทุกเรื่องราวที่เราร่วมผ่านกันมาสิเอาน้ำตาลบเลือนบ่ให้เปื้อนใจเจ้าดอกนะ ไอ้ขอสัญญา ขอให้เธอไปดีเธอที่รักใจที่เคยหักสิบ่ขวางทางเดินเจ้าดอกนะ สิบ่ทวงสัญญา คือจังสาติลาบ่แม่นคู่กันสิบโทสวรรค์หรือนรกดอกบักกะจังว่าโศกสตาบ่น้ำอยู่วาสนาใจว่าสิหงบักอายและบ่ได้เคียงน้องละบ่ต้องห้องให้จะบ่ได้มีน้ำตาแค่อายเสียใจเลยบ่นั้นก็คงซาเพียงต้องใช้เวลา ก็ขอให้เจ้าอยู่น้ำเขาแบบนี้มีสุขยืนมันอยู่น้ำกันจนแก่เท่าเรื่องเก่าของเฮาอย่าเสียมาใส่ใจอาจจะเป็นจังไหนบ่ต้องสนใจดอกละตั้งแต่มือนี้ไอ้สิบ่มีน้ำตาสิบ่ร้องขอเจ้าให้ตอบขึ้นกลับมาสิบ่ทวงสัญญาที่เคยเบาเคยมาน้ำกันกับอายไว้จังได
เฮ้ยเฮ้ยเฮ ยะเฮีย เฮีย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  เฮีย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 
โอ้ยคำนำเจ้าสร้างมาทำเราลงใจเจ้าสั่งมาลืมไหลคำที่เคยบอกไว้ทางน้องสร้างบ่จาง
สั่งมาจาง
ใจน้องสร้างบ่จัง
ใจน้องสั่งมาจาง้
โอ ไปได้นางเจ้าทิมสัญญาที่เคยไว้ว่าสิโดนปานใดคำว่านางหักอายคำนี้สิบ่จาง
สิบ่จา
ใจน้องสิบ่จา
ใจน้องสิบ่จาง
ง
คำนางเจ้าสร้างมาทำให้ลงใด
คำที่เคย
ว่าไว้ทางน้องสั่งบ่จาง ใจน้องสั่งบ่จาง
โอ้ไปได้นางเจ้าทิมสัญญาที่เคยไว้ว่าสิโดนปานใดคำว่านางหักอายคำนี้สิบ่จาง
สิบ่จาง
ใจน้องมาสร้างจาง จำไว้เด้อผู้สาวจำไว้เด้อ จำไว้เด้อผู้สาวจำไว้เด้อ จำไว้เด้อ โอ้ เอาจำไว้เด้อผู้เป่าจำไว้เด้อ จำไว้เด้อผู้เป่าจำไว้เด้อ อย่าได้เลย หากคนบ่จริงใจ
ไปไหนกันต่อในช่วงนี้
ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าจ้ะสาวๆ
พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยัง
เชอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สาวๆบางสะพุงขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่เอาขาออกกรุณาเอาขาเข้าด้วยนะ
เชอะ เอาหันนี่เอาอย่างเอาบอกเป็นลูกไผ่นอกคือมาเสยเทละน้ำมางับเทละนอกเทละนอกเรามีแฟนแล้วไปมีแล้วไปมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอันหลาดปาดโทปาดที่เป็นตาอ่อนซ้อนสวเห็นแต่ก็ยังละอ่อนอ่ะเห็นแต่สิคอดมมาก่อนเห็นแต่น่ะสิคอดมมาก่อนเดี๋ยวนี้อามงอนมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอ้าเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ที่ถึงบางกอกอ่ะถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษา ไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปรับกับพี่บอละน้องไปรับกับพี่บอละน้องสิว่าได้สมองอายสิพาไปเดียวหักน้องคนเดียวพอเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายนั่นแน่นอนนั่นลาหน้าผู้นนในนี่นะอ่ะลาหน้าผู้นนในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ อ่ะสอยสอยพี่น้องฟังสะพุงฟังสอย ผู้สาวซ้ำหน่อยบ่ฮู้จัก น้ำแข็ง
แม่นหยัง
เอาเปล่า ไอ้กับพี่บอกคือกัน เอานี่เอาอย่างเอาบอกขลูกไปนอกคือมาเสยเทละนางมางำเทละน้องเทละน้องมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอลาดปาดโคปาดคือเป็นตาอ่อนซ้อนสมบูรณ์กันตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่สิคอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิคอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่จะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนะภาษาไปบางกอกกับพี่ไปประจำมาเด้อไปน้ำอภิบอละนอไปน้ำอภิบอละนอสิว่าได้สมองอายสิพาไปเดียวหักน้องคนเดียวพระเที่ยวใส่กะได้ในใจอายนั่นแน่นอนนั่นลานะผู้นั้นในนี่นะลานะผู้นั้นในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ อ่ะต่อไปไปแอวเหนือสักหน่อยแล้วกันเช็ค อ่ะแม่ห้างอยู่ใสขอเสียงเนี่ย
ปลื้มจังเลยที่เขานี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่เอาไว้ก็ว่าก็วนวนใจจริงเนาะพอเราเป็นแม่ห่างน้อยพอปอดในซอยจะคอยกลางก็เลยอกหักสิเนาะบอกคอยมาใจอ้อยในตัวเองแม่ห่างจังขอเอจึงได้ดังลงสงสารตัวเองที่มาจอแจ๊ชอแจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกข่มเหงพอเป็นแม่ห่างอย่าพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห่างจังขอเอจึงได้แต่งอยรายวัน โอ้นาอาที่ไอมาจะตันละเมนมันนากี่เปอร์เซ็นต์น้อแม่ห่างน้องบ่ได้เป็นของนิ้วแม่นไอบ่สิวกะตาน้อยที่ไอมาจะชอยไหลทับไอติ่งตายานไอต้มแม่ห่างให้ตกข้างมากาคำละคำเอ่ยประวัติดังเค ยพอเคยผ่านขันจริงใจต้องการไกลๆอีหลีอีหลอบอกสิหนออย่าอมพนำอย่าทำสงนานเปิดเผยกันเลยเนื้อชนิดแก่เสือเบากันอันขาดประสบการณ์น้องกาสิสอนทุกตอนตำราสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกว่าอยากลองอยากลุ้นอย่ารอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซักถ้าขอกับน้องนีลาเพราะว่าตัวน้องนั้นตัวคนเดียวปกติว่าห้างไว้เอามาเล่นบักเลี้ยวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนคีกัน โอทาอันแม่ห่างว่านั่นละพาโลกมาดนเด้อคนดีเป็นสดมาไล่ปีความเปรียวเรือดียอมมีบ้างนางเดินทางมาพอแฟนหมอลำนั้นรูปหล่อคันได้อ๋อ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 คันได้อ๋อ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  คันได้อ๋อจากตั้งเป็นดับเบิลทางกับบ่แค่ได้สั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนะ เชิญเชิญ อยากลองอยากลุ้นอย่ารอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซักถ้าขอกับน้องนีลาเพราะว่าตัวน้องนั้นตัวคนเดียวถ้าปกติว่าห้างไว้เอามาเล่นบักเลี้ยวกระตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนเคียงกัน โอ้นาอันไม่ห่างว่านั่นละพาโลกมาดนเด้อคนดีเป็นสดมาไล่ปีความเปรียวเรดียอมมีบ้างนางเดินทางมาพอเอาแฟนบอลำนั้นรูปหล่อคันได้อ๋อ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 คันได้อ๋อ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  ทั้งเหลืองทั้งขาวทั้งแดงทั้งดำเลือกบ่ถือเลยมือนี้จักผู้ใดเอลดี
LD เบิร์ด
รู้สึกว่าวังสะพุงเอลดีทุกคนเลยนะคะ แม่ส่งให้ขนาดนี้ต้องร้องแล้วใช่ไหม ดอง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 ฟิกดีตามดีแต่จะได้ดองได้ก็ดอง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 ฟิกดีตามดีแต่จะได้ลงได้ก็ดองโอ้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 
เย้เฮ้ฮิฮิ โอ้โอ้โอ้
Let's go in now listen please ให้สุดต้องลงให้บี
What's up man? Oh hey.
Let's go in now and listen more.
Everybody hey.
ขับรถเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์เฮ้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  เคยถึงอ๋อด้านไงมาไล่คนกาตาสางมันบ่หางจังดังมันบ่หางจังกะทอในน้องพี่อยากร่วมชีวิตไว้ มันก็เป็นเรื่องแม่งบนไส้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอวหวานๆจากสาวๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ศิลปินที่ท่านรอคอยก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีส่งซิกให้พวกเราลงงั้นเราเล่นต่อเลยนะคะ <laughs> โอ้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้หมดเวลาของพวกเรา befor นะคะเดี๋ยวสักครู่ท่านจะได้พบกับศิลปินที่ทุกท่านรอคอยแน่นอนนะคะวันนี้มาพบใครคะวันนี้
ใช่แล้ว
ถูกวันอยู่ใช่ไหมไม่ใช่มนแคนใช่ไหมวันนี้
ขอดังๆขอดังๆอีกรอบวันนี้มารอใครครับ
น้ำแข็งนะคะ อ๋อเพิ่นมาทานน้ำแข็งซ้ำพ่อมือนี้มากกับอากาศเย็นเยือกเลย
เอ้า คุณน้ำแข็งไม่ใช่มาแล้วเหรอด้านหน้าเรานี่
ยัง <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้ FC นะคะ
ไม่ใช่ใช่ไหม OF โอ้เหมือนมากเหมือนมากอย่างกับตัวจริงเลย
FC คุณน้ำแข็งนะคะ
ในช่วงนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านสนุกกับค่ำคืนนี้ครับเสียงปรบมือดังๆให้กับน้ำแข็งทิพวรรณ